โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม Sword Art Online VS นะครับและนี่ก็คือเกมใหม่ของ Sword Art Online ที่ไม่ใหม่แล้วนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่ามาค่อนข้างจะนานมากแล้วนะครับแล้วก็ผมเคยเล่นทำคลิปของเกมนี้ไปประมาณ1คลิปแล้วก็หายไปเลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็คือจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทำไมมันไม่ยอมเปิดวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าให้จับแต่หน้าจอโอเคครับผมตอนนี้ก็คือเปิดแล้วนะครับแล้วก็หน้าตาของเกมเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับและเขาให้เราทำการดาวน์โหลดแพ็คเสริมนะครับผมเดี๋ยวเป็นว่าไว้ค่อยโหลดทีหลังเอามันเด้งหลุดอย่างนี้เลยเหรอทุกคนก็คือเราต้องโหลดสินะมันมีแค่ทางเดียวนะครับงั้นเอาเป็นว่าปล่อยให้มันดาวน์โหลดแพ็คเสริมเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกทีนะครับผม และแล้วนะครับผมหลังจากที่รอมาค่อนข้างจะนานเลยตอนนี้ก็คือเราได้รางวัลนะครับเราก็รับไปเลยนะครับมันก็น่าจะเป็นพวกรางวัลการกลับมาเล่นนะครับแล้วก็ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยมันเป็นอีเวนต์เหรอเดี๋ยวเป็นว่าขอรับไว้เลยก็แล้วกันเนาะก็เหมือนเดิมแหละครับมีอะไรผมก็จะรับให้หมดแล้วทำไม ของมันถึงได้เยอะขนาดนี้ล่ะครับเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่าแบบคือผมอะจองเกมนี้ไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคนดูแบบตั้งแต่วันแรกก่อนที่มันจะออกผมก็จองไว้แล้วแต่ประเด็นคือไม่ได้เล่นนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับผมคือช่วงนั้นติดธุระแล้วก็เล่นเกมอื่นๆจนไม่ได้มีเวลาให้เกมนี้เลยนะครับและนี่ก็จะเป็นครั้งที่2เองนะที่ผมจะได้มาเล่นเกมนี้นะครับบอกเลยว่าหายกันไปแบบหายไปเลยนะครับกับเกมนี้โอเคทุกคนจังหวะนี้ก็คือ มันจะเป็นพวกกิจกรรมนะตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็คือแป๊บหนึ่งนะก็กิจกรรมเหมือนกันทำไมกิจกรรมมันเยอะจังวะคนดูแป๊บหนึ่งอันนี้คืออีเวนต์โอเคแป๊บหนึ่งนะ ออกไปให้หมดออกไปให้หมดโอเคทีนี้ก็คือมันจะเป็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่า แทบจะลืมระบบของเกมไปแล้วนะครับผมวันนี้คือตรงนี้ใช่ไหมกิจกรรมเดี๋ยวขอรับให้หมดเลยนะครับรางวัลคือเยอะมากทุกคนเราก็ กดรับแบบรับให้หมดเลยนะครับต่อไปก็คือตรงนี้เราก็รับให้หมดนะครับมันมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าที่รู้ก็คือมีอะไรเราก็รับไปให้หมดอะทุกคนตรงนี้ก็รับไปให้หมดนะคนดูจังหวะนี้อันนี้คือเรียบร้อยนะครับผมยังมีอีกเหรอทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอกดรับโอเคแล้วก็ยังมีอีกเหรอทุกคนแป๊บทำไมมันเยอะจังวะสามอันโอเค3อันแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็คือรางวัลตรงนี้หมดกันไปแล้วอย่างสวยงามนะครับทีนี้ก็คือ เราจะทำการ ดูตรงนี้ต่อนะครับ มันเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไร ตรงนี้ก็มีรางวัลเหมือนกันนะครับผมทุกคนเราก็โอเคเลยแล้วเราได้ตัวละครหรือรูปโปรไฟล์วะเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครมั้งทุกคน ability card มันเป็นการ์ดความสามารถโอเคนึกว่าได้ตัวละครซะอีกทุกคนโอเคนะครับผมทีนี้ก็คือบอกเลยว่ามันก็เหมือนกับว่าผมหลับไปประมาณ100 ปีแล้วมาตื่นอีกทีในเกมเกมหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเป็นว่าเราจะมาเล่นโหมด quest ก็แล้วกันเนาะทุกคนเราจะไปทำ quest เพื่อให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือทำภารกิจให้เสร็จเพื่อปลดล็อก story ก็คือปลดล็อกเนื้อหาเนื้อเรื่องนะครับผมดีเลยทุกคนจังหวะนี้ก็คือ เราจะไปใน quest ที่มันไม่จำกัดเอ้ยไม่สิทุกคน quest ที่มันจำกัดอะไรประมาณนี้ว่าทุกคนชื่อมันอะไรวะเนี่ย Quest Advance อะไรก็ได้ขอแค่ได้เล่นก็พอโอเคนะครับผมทีนี้ก็คือมีให้เรามาแล้ว1 quest นะครับเราก็เข้าไปเล่นนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเลยนะครับทีนี้ก็คือจะได้เล่นแล้วทีมของเราก็จะมีอาซึนะแล้วก็ลีฟาจังนะครับผมดีเลยทุกคนจังหวะนี้ก็คือในที่สุดจะได้เล่นกันแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ผมจะรอดไหมในเกมนี้หลังจากนานขนาดนี้เราก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมทุกคนจังหวะนี้บอกเลยว่าภาพเกมนี้เนี่ยคือสวยอลังการมากๆเลยนะครับผมเราก็เล่นในมือถือก็คือตึงๆไปเลยนะครับผมศัตรูของเรานี่มันอิลแฟง the Kobold Lord นี่ทุกคนใช่ปะวะนี่มันโอเคทุกคนแป๊บหนึ่งนะเราจะต้องสู้กับมันดีล่ะเราก็คือคิริโตะคุงนะครับผมเราจะต้องฟันให้มันเร็วๆไปเลยดีละอะคือแป๊บหนึ่งนะเริ่มปุ๊บมึงจะแทงกูอย่างนี้เลยเหรออิลเฟงแป๊บหนึ่งสิไอ้นี่ดีล่ะทุกคนจังหวะนี้เราจะฟันมันแบบไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็มันมาอย่างนี้ทุกคนเราจะต้องสวิตช์นะครับเพราะไม่งั้นคือคิริโตะเราจะได้ไปคุยกับรากมะม่วงนะครับผมจังหวะนี้ก็คือฟันมันต่อเลยทุกคนแล้วก็อย่าหยุดนะอซึนะจังโอเคดีละจังหวะนี้คือผมสับหลบแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็แทบจะลืมวิธีการเล่นไปแล้วอ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคือผมไม่ได้ดูมานานนะครับจนแทบจะแบบลืมวิธีการเล่นเกมนี้ไปแล้วอ่ะทุกคนและเลือดของไออิลเฟง the Kobold Lord นี่มันก็แทบจะไม่ลดเลยทุกคนแป๊บหนึ่งนะนี่โอเคเราฟันเข้าแล้วนะครับจังหวะนี้ทีนี้ก็คือเราจะต้องฟันมันต่อนะครับนี่ดีแล้วทุกคนจังหวะนี้ไอ้นี่มันง่วงเหรอทุกคนเดี๋ยวขอฟันมันรัวๆเลยอ้าวไม่นะคิริโตะเมื่อกี้เป็นไรโอเคทุกคนจังหวะนี้ก็คือฟันอ้าวมันคือพลังอะไรวะเนี่ยทุกคนแป๊บหนึ่งนะ มันน่าจะเป็นพลังของเจ้าอิลเฟงแหละทุกคนโอเคช่างมันเราขอฟันมันต่อเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนเราจะเอาให้มันหนักๆเลยนะครับผมแต่รู้สึกว่าทำไมเลือดมันลดช้าจังวะทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่าเลือดมันแบบลดช้ามากเลยนะคนดูเราก็ฟันไปแบบจัดเต็มแต่ว่าเลือดของเอแฟงนี่คือถึกมากนะครับเราจะต้องระวังแล้วก็สู้ไปนะครับเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะอะไรวะเนี่ยโอเคมันยืนแล้วเหรอทุกคนไม่นะแป๊บสวิตช์สวิตช์สวิตช์โอเค จังหวะนี้แล้วทำไมไม่สวิตช์วะทุกคนกูเล่นเกมนี้แทบจะไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน หรือว่าเราคงต้องโหลดสร้าง ID ใหม่มาเล่นแล้วเล่นเป็นประจำเหรอทุกคน แป๊บนึงนะ อันนี้มันท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมหลบออกจากวงของมันไปแล้วนะคนดู รู้สึกว่ามันน่าจะบั๊กมั้งทุกคนเมื่อกี้ โอเค จังหวะนี้ใช้อาซึนะตีมันเข้าไปนะครับ เพราะว่าอาซึนะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่จังหวะนี้มันขึ้นมาว่า combo นะครับ มันก็เท่ากับว่าเราตีเป็น combo เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งพุ่งมาอย่าเพิ่งพุ่งมาอิลเฟงอิลเฟงถ้าผมหลบเป็นนะ ผมจะหลบมันแล้วก็เล่นมันแบบเละๆเลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือผมโดนไล่อัดแบบนี้เต็มๆเลยอ่ะทุกคนไอ้นี่ไอ้นี่อิลเฟงเหรอมานี่มานี่โอเค มันเป็นบอสชั้นที่1ใช่ไหมทุกคนไอ้นี่ หรือมันไม่ใช่อิลเฟงวะทุกคน น่าจะใช่แหละผมว่านะทุกคนน่าจะใช่อิลเฟงแหละเฮ้ยคิริโตะของเราเกือบตุยทุกคนแป๊บนึงไอ้นี่อ่ะแป๊บนึงนะทำไมมันถึกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยมันเฮ้ยหลบหลบแป๊บนึงนะหลบก่อนหลบก่อนโอเค ทุกคนจังหวะนี้ผมเริ่มจะแบบพอหลบกันได้แล้วนะ แต่ว่าไม่นะทุกคนอาซึนะของเราตายทุกคน จังหวะนี้คือเราต้องรอชุบอาซึนะแล้วก็อ้าว30อ๋อทุกคน เวลาจะหมดนะครับผมจังหวะนี้เราต้องรีบทำทุกอย่างแล้วก็ฆ่ามันทิ้งนะครับผมดีแล้วทุกคนแป๊บอิลเฟงทำไมมันถึกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยมันถึกมากเลยนะคนดูแบบมันไม่ยอมตายเลยอะทุกคนไอ้นี่แล้วก็บลัสทุกคนเราทำทุกอย่างนะครับมีอะไรขึ้นมาในจอเราจะกดให้หมดเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนในที่สุดอิลเฟงเนี่ยก็คือโดนเก็บไปแล้วนะครับผมสวยงามทุกคนแล้วก็ดีที่พวกเรามียาชุบชีวิตแล้วเราก็ชุบให้ไออาซึนะจังโอเค ทุกคนเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมเผลอเลือกชื่อผิดป่าวะไม่น่าจะผิดละมั้งทุกคนโอเค จังหวะนี้ก็คือประมาณนี้นะครับเราก็ชนะเฟี้ยวๆเลยทุกคนจังหวะนี้ก็คือเอาเป็นว่า มันได้แค่ดาวเดียวเองนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไว้เล่นกันอีกแล้วก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือในเกมนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีผลการตอบรับจากคนดูที่ดีนะครับเอาเป็นว่ายังไงถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเอาละไปแล้วบ๊ายบาย